ครับ สวัสดีทุกคนครับ พ้อกันยามมื้อแลงครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ ผมสิพาน้องหมานะครับ ออกกำลังกายนะครับ น้องตัวนี้ครับ แพนเค้กครับ ชื่อแพนเค้กนะครับ เพิ่นสิออกกำลังกายนะครับ ครับ นั่นครับ เริ่มแล้วครับ เพิ่นเริ่มแล้วนะ เห็นบ่ <laughs> เริ่มแล้วนะ เห็นบ่ ออกกำลังกายแล้วนะครับเนาะ เพิ่นจะนอนหงายนะครับ นอนท่านี้นะครับ โดยการบริหารขานะครับ เห็นบ่นั่น <laughs> นะครับ ว่าสิเป็นการบริหารขาเพิ่นนะครับ เพิ่นจะออกกำลังกายดีๆ ครับ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> นั่นครับ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็เป็นนี่ครับเนาะ <laughs> เป็นการออกกำลังกายนะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับ น่ะ เห็นไหมครับเนาะ นะครับ บัดนี้ก็เอาเปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่า ท่านี้ครับ ท่านี้ ชอบ ชอบ ท่าอย่างนี้ชอบนะครับ โอ้ หามึงเหยียบ <laughs> นะครับ ท่านี้มันก็มาก <laughs> นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ออกกำลังกาย นี่นะครับ <laughs> นั่นครับ ก็ออกกำลังกายอยู่เด้พี่น้อง บ่เป็นผมเบาเด้ นี่นะครับเนาะ นั่นครับ เฮ็ดอีหลีเด้ บ่แม่นผมเฮ็ด อันนี้หมาตัวอื่นบ่เฮ็ดเด้ครับ นั่น <laughs> แล้วมีความสุขผมนะครับ เพิ่นเฮ็ดเนาะ หน้าเพิ่นฟินเลยนะครับ นั่นครับ พาลูกออกกำลังกายนะครับ นั่นเห็นบ่ เปลี่ยนท่าบ่ เปลี่ยนท่า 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 ดึง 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 โอ้โห เก่งจังเลย นี่นะครับ การบริหารกล้ามขานะ <laughs> เก่งมากเลยนะครับ ลูกสาวน้องชื่อแพนเค้กนะครับ แพนเค้ก เก่งมากเลยนะครับ จะทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ นี่ครับ เห็นไหม <laughs> เก่งมากเลย หน้าฟินเลยนะครับ <laughs> เก่ง โอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับ ขอบ